ความรู้ที่สำคัญในประเด็นหนึ่งที่คนยังเข้าใจผิดอีกมาก คือความรู้ในการรับประทานไข่ เพราะว่าจะเกิดความเข้าใจผิดว่าคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่แดง จะเป็นโทษต่อสุขภาพ เกิดการอุดตันของไขมันในหลอดเลือด ซึ่งไม่เป็นความจริง ไขมันที่เป็นตัวร้ายนั้นมาจากการทอดอาหาร ซึ่งทำให้เกิด trans fat หรือ trans fat ที่มาจากผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมต่างๆ ไข่แดงและไข่จึงเป็นประโยชน์ที่สำคัญต่อสุขภาพของคนไทย เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารคุณภาพดีราคาถูก ซึ่งคนไทยทุกคนควรได้รับการส่งเสริมให้รับประทานไข่ คงเกิดคำถามว่าเราควรจะรับประทานไข่วันละกี่ฟองดี คำตอบก็คือ ขึ้นอยู่กับการที่ร่างกายต้องการโปรตีนมากน้อยขนาดไหน โดยเกณฑ์เฉลี่ยทั่วไป เราสามารถรับประทานได้วันละ 1-3 ฟอง โดยไม่เกิดอันตรายและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ในปัจจุบันนี้คนไทยยังรับประทานไข่น้อยมาก เมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลาย จึงอยากให้คนไทยเนี่ยหันมารับประทานไข่เป็นอาหารหลัก ซึ่งจะให้ทั้งโปรตีนและสารอาหารที่ครบถ้วน ทั้งการบำรุงร่างกายและการบำรุงสมอง